สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sa Payakorn หรือสาวไพ่ทาโร่นะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงรายเดือนของชาวราศีเมษนะคะ ประจำเดือน มีนาคม 2567 นะคะ ราศีเมษคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายน ถึง 13 พฤษภาคมนะคะ มาดูกันว่าชาวราศีเมษราศีเมษเป็นราศีธาตุไฟนะ ในเดือนมีนาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ซึ่งการทำนายดวงนี้เป็นการทำนายดวงโดยรวมโดยกว้างนะคะ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง ฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ดูอย่างมีสตินะคะ ซึ่งสาวได้อธิษฐานแล้วก็เปิดไพ่ไว้ให้แล้วนะคะสำหรับชาวราศีเมษนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ มาดูพลังงานไพ่เลยค่ะ ของชาวราศีเมษพลังงานไพ่ที่เปิดให้ไพ่นี้เป็นไพ่ นางฟ้าราตรี <laughs> นะคะ ไพ่นางฟ้าราตรีนะคะ แล้วก็ชาวราศีเมษนะคะ คุณได้ไพ่ The Knight of Queen The Night Queen นะคะ The Night Queen นะ ก็คือ ราชินีกลางคืน ราชินีแห่งราตรีนะคะ ก็คือในเดือน นี้นะคะ ในเดือนนี้เดือนมีนาคมนี้นะคะ ของชาวราศีเมษนะ คุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่สวยที่สง่า มีเสน่ห์ มีเสน่ห์นะคะ แล้วก็ เป็นคนอยู่เบื้องหลังนะคะ เบื้องหลัง เป็นคนอยู่เบื้องหลัง ถ้าทำงานอะไรทำงานอยู่เบื้องหลัง นะคะ หรือบางคนอาจจะอยู่ทำงานกลางคืนจะดีนะคะ จะดีนะ มันเหมือนไพ่ ราชินีกลางคืน สิ่งไหนที่ทำกลางคืนจะดีนะคะ โอเค อัน นี้ดูตามไพ่เนาะ ไพ่ที่ออกมาเนาะ มาดูค่ะ ว่า ไพ่ทาโร่เราว่ายังไงบ้างสำหรับไพ่ทาโร่ที่เปิดให้นะคะ เป็นไพ่สวยนะ เดี๋ยวขอพูดเรื่องนี้ไพ่นี้กันไพ่นางฟ้าราตรีนะ ไพ่นี้เป็นไพ่ ราชินีแห่งราตรี ราชินีแห่งค่ำคืนนะคะ นะคะสำหรับชาวราศีเมษนะ คุณเป็นราชินีแห่งค่ำคืนนะ บอกเลยอ่ะมาดูไพ่ทาโร่ที่เปิดให้นะคะไพ่ทาโร่ที่เปิดให้ได้ไพ่6เหรียญนะคะ6เหรียญ Justice นะคะ Knight of Cup นะคะ แล้วก็8ถ้วย8ถ้วย8ไม้เท้านะคะ10เหรียญค่ะ แล้วก็3เหรียญนะคะ King of Wands แล้วก็9ไม้เท้า สุดท้ายด้วยไพ่ Chariot นะคะ Chariot นะคะ ชาวราศีเมษนะคะ ในเดือนมีนาคมนี้นะคะ คุณเป็นคนที่จิตใจดีมีเมตตานะคะ เหมาะสำหรับคนที่ทำงานเบื้องหลังนั่นแหละนะคะ ชอบอยู่เบื้องหลังปิดทองหลังพระอะไรประมาณนี้เลยนะคะ คุณอาจจะเป็น คนที่จิตใจดีมีเมตตาชอบช่วยเหลือคนอื่น ชอบให้คนอื่น แต่ให้คนอื่นก็ให้แต่ความพอดีนะคะเนาะให้แต่ความพอดีนะคะ อย่ามากเกินไป อย่าน้อยเกินไป เอาที่เราไหวนะคะ เอาที่เราไหวแล้วเราก็ สามารถที่จะอยู่ได้ สามารถที่จะอยู่ได้นะคะ ได้ไพ่ Justice ขึ้นมานะคะ ต้องมีความยุติธรรม คุณเป็นคนที่มีความยุติธรรมด้วยนะคะ เป็นคนที่จิตใจดี มีเมตตา มีความยุติธรรม นะ จิตใจดี มีเมตตา มีความยุติธรรม แล้วก็ถ้าใครได้ขึ้นโรงขึ้นศาลนะคะ ก็จะชนะคดีความนะ ถ้าใครมีขึ้นโรงขึ้นศาลช่วงนี้นะ จะชนะคดีความ นะคะ แล้วก็ คุณได้ไพ่ Knight of Cup และก็จะมีคนจิตใจดีนะคะ จิตใจดี มีคนจิตใจดีเข้ามาคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนนะคะ นี่ไพ่ใบนี้เลย Knight of Cup มีคนจิตใจดีเข้ามาคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนนะคะ แล้วก็ สิ่งที่ผ่านมานะคะ ขอให้คุณก้าวข้ามผ่านไปให้ได้นะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ให้คุณก้าวข้ามผ่านไปให้ได้นะคะ คุณก้าวข้ามผ่านไปได้แล้วคุณจะแฮปปี้มีความสุขนะคะเนาะบางคนสิ่งก่อนหน้านี้บางคนรู้สึกว่าตัวเองแบบ เหงาซึมเศร้าบางคนเป็นนะบางคนอยู่คนเดียวคิดเยอะคิดมากเครียดอะไรประมาณนี้นะคะเขาบอกว่าให้คุณข้ามมันให้ได้ ก้าวผ่านมันให้ได้แล้วชีวิตคุณจะแฮปปี้ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเนาะคุณสามารถที่จะขยับขยายต่อยอดนะคะสิ่งที่คุณทำที่ผ่านมาในอดีตนั่นแหละนะคะได้แล้วก็จะสร้างเงินให้คุณร่ำรวยมีเงินมีทองนะคะมีทรัพย์สมบัตินะทรัพย์สินนะบางคนอาจจะเก็บเป็นเงินบางคนอาจจะเก็บเป็นทรัพย์สินก็ได้นะคะอันนี้คือสิ่งที่จะตามมานะคะสิ่งที่ตามมาหลังจากที่ สิ่งที่คุณทำคนลงมือทำคน ลงแรงนะคะ แล้วก็ เห็นไหมคะคุณได้ไพ่3เหรียญนะคะ3เหรียญเข้ามาเนี่ยเป็นไพ่ที่ค้าขายดีมีกำไรมีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยสนับสนุนนะคะก็คือบางที การที่มีคนคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนทำให้เราพึ่งพาอาศัยได้ แต่คำว่าพึ่งพาอาศัยได้ของเราเนี่ย ถ้าเราพึ่งพาคนอื่นมากเกินไป เราจะยืนด้วยลำแข้งตัวเองไม่ได้นะคะ อันนี้คืออยากจะบอกว่าถ้าเราพึ่งพาคนอื่นมากเกินไป เราจะยืนด้วยลำแข้งตัวเองยากลำบาก ฉะนั้นเราต้องรู้จัก ที่จะยืนด้วยลำแข้งของตัวเองให้ได้นะคะ เป็นหลักเป็นฐานให้ตัวเองทั้งเรื่องการงานนะคะ เรื่องการเงินนะคะ แล้วคุณจะมีความสุขแฮปปี้นะคะ แต่ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงจังหวะที่บางทีคุณก็คิดเยอะคิดมากนะคะ ปัญหาทุกคนมีเข้ามีมา แต่ว่าทุกคนต้องรู้จักการแก้ไขทีละอย่าง ทีละขั้นทีละตอนนะคะ ในเรื่องของปัญหานะ อาจจะมีเข้ามาแหละ แต่เราต้องรู้ว่าวิธีแก้ไขปัญหาเราจะทำอย่างไรนะคะ แล้วก็ไพ่สุดท้ายด้วยไพ่ Chariot ขอให้คุณสู้นะคะ คุณสู้นะคะ อดทนแกร่งนะคะ บางคนอาจจะได้เดินทางไกล มีไพ่ใบนี้นะ บางคนอาจจะได้เดินทางไกลในช่วงนี้ก็เป็นได้นะคะ บางคนอาจจะ บอกเลยว่าคุณต้องสู้นะ สู้ต้องแกร่งต้องเก่ง สู้แกร่งและเก่งนะคะ คุณถึงจะผ่านไปได้นะคะ อ่ะ อันนี้เป็นไพ่โดยรวมนะคะ ไพ่โดยรวมของชาวราศีเมษนะ จากไพ่โดยรวมแล้วเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกให้ทีละเรื่องนะคะ ถามว่าไพ่โดยรวมดีไหมดีค่ะ เนาะ มาดูค่ะ ว่าชาวราศีเมษ ในเรื่องของการงานนะคะ เปิดให้เรื่องของการงานก่อนนะ การงานจะเป็นอย่างไรบ้าง การงานช่วงนี้ใครรอโอกาสดีๆทางด้านการงานนะคะ คุณมีโอกาสดีทางด้านการงาน แล้วบางคนรอคอยโอกาสดี รอคอยคุณจะได้คำตอบ นะคะ คุณจะมองเห็นทางออก มองเห็นทางสว่างในไพ่ The Sun ด้วย ในไพ่ King of Swords ด้วย นะ คุณจะมองเห็นทางออกทางสว่างนะ ทางออกทางสว่างในเรื่องของการงาน บางคนนะทำงานนะคะ คุณมีงานทำ มีงาน1งาน2งาน3อาชีพเสริมนะคะ แต่คุณก็ยังรอคอยนะ เป็นการรอคอยโอกาสทางด้านการงาน โอ้คอยโอกาสดีๆนะคะ ทางด้านการงาน จะมีโอกาสดีๆทางด้านการงานเข้ามา เพราะว่าได้ไพ่ The Sun เข้ามานะ The Sun จะเป็นแบบว่า โอเค คุณมองเห็นช่องทาง เห็นช่องทางทำเงิน เห็นช่องทางในการทำงานนะคะ มองเห็นทางออกนะคะ ขออย่างเดียว นะคะ คุณก้าวข้ามผ่านอารมณ์ความรู้สึก บางคนมีความรู้สึกน้อย มีความรู้สึกเศร้า ต้องก้าวข้ามให้ได้นะคะ ผ่านมันไปให้ได้ อารมณ์ความรู้สึกนี้ อย่าอยู่กับคุณนานนะคะ แล้วทุกอย่างจะดีขึ้นนะคะ ในเรื่องของการงานนะ บอกเลย นะคะ เอามาดู สำหรับคนที่ <laughs> สำหรับคนที่อะไร ในเรื่องของการงานแล้วมาดูในเรื่องของการเงินของชาวราศีเมษกันหน่อย การเงินเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในเรื่องของการเงินได้ไพ่ Emperor ขึ้นมา การเงินของคุณ ว้าว ได้ไพ่ใบเดิม การเงินของคุณช่วงนี้บอกเลยนะว่าการเงินของคุณดีนะคะ ดีจากอะไร จากที่คุณลงมือทำลงแรงทำนี่แหละนะคะ การเริ่มต้นใหม่ๆ อะไรใหม่ๆ ที่คุณทำอยู่ มันสร้างเงินให้คุณนะ มันเป็นทางออกที่ดี แต่สุดท้ายคุณขึ้นอยู่กับอารมณ์คุณเลยนะ ได้ไพ่5ถ้วยเข้ามานะคะ คือทุกอย่างมาดีหมด ไพ่สวยมากนะ การเงินนะของคุณ การเงินจากการที่คุณลงมือลงแรงลงทำจากตัวคุณเองนี่แหละ แล้วก็มีช่องทางทำมาหากิน ช่องทางหาเงินนะคะ มีทางออก เป็นการเริ่มต้นที่ดีในเรื่องของการเงินนะคะ แต่สุดท้ายคุณก็ยังมาคิดเรื่องเดิม เรื่องที่มันทำให้คุณล้มเหลว ทำให้คุณผิดหวัง ทำให้คุณเสียใจ ที่มันล้มเหลวไม่เป็นท่า คุณลองมองดูสิ่งดีๆที่เหลืออยู่นะคะ เนาะ สรุปชาวราศีเมษคือ คุณต้องมองสิ่งดีๆที่มันเหลืออยู่นะคะ ถามว่าการเงินของคุณดีไหม การเงินของคุณดีนะคะ ดีเลยช่วงนี้นะคะ แต่คุณชอบคิดแต่เรื่องที่แบบ เอ้ย มันล้มเหลว มันผิดพลาดมาอะไรเงี้ยนะคะ โอเค ปรับใหม่นะคะ <laughs> นะ มาดูเรื่องของโชคลาภหน่อย โชคลาภของชาวราศี โชคลาภของชาวราศีเมษมีไหม โชคลาภชาวราศีเมษ ได้ไพ่ The Lover ได้ไพ่ Death นะคะ อ้าว ได้ไพ่8ดาบ แล้วก็ได้ไพ่ Hierophant โชคลาภนะคะ ถามว่าเด่นไหม ถ้าโดยรวมอย่างนี้ไม่เด่น ถ้าโดยรวมบอกเลยนะ โชคลาภไม่เด่น ไม่เด่นเพราะอะไร ไม่เด่นเพราะว่ามีไพ่เดทขึ้นมา แต่ถ้านะ แต่ถ้าใครอยากเสี่ยงโชคจริงนะคะ คุณจะได้โชคจากคนที่คุณรักนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากเสี่ยงนะ ลองเสี่ยงจากบางคนอาจจะไปได้ไปร่วมงานคนเจ็บ งานศพนะ งานศพ งานคนตายนะคะ ลองเสี่ยงดูนะคะ แต่ไพ่ขึ้นมาบอกว่า จริงๆก็คุณก็ไม่ควรเสี่ยงไพ่เฮลแฟนขึ้นมาเตือน บอกว่า เรื่องของโชคลาภนะมันเป็นเรื่องของ ดวงชะตาฟ้าดิน <laughs> นะคะ มันเป็นของเรื่องของโชคชะตาฟ้าดินมากกว่านะคะ เนาะโชคลาภไม่เด่นนะคะหลอกเลยไม่เด่นนะคะแต่ว่าคุณก็ลองไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูก็ได้นะคะบางคนชอบไปทำบุญไปวัดไปทำบุญไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้อาจจะมีได้นะคะแต่บอกแล้วนะว่าโชคลาภไม่เด่น นะคะ มาดูเรื่องของสุขภาพกันหน่อย สุขภาพชาวราศีเมษนะ สุขภาพชาวราศีเมษ สุขภาพชาวราศีเมษได้ไพ่ใบเดิมสุขภาพช่วงนี้ท่านต้องดูแลสุขภาพของตัวเองเน้นเลยนะคะให้รักตัวเองแล้วก็ดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะเนาะบางทีคนเราทำงานไม่ดูแลตัวเองไม่รักตัวเองนะคะอาจจะเจ็บป่วยไม่สบายได้แต่ถามว่าเจ็บป่วยเยอะไหมอาจจะมีบ้างนะคะแต่เน้นเลยนะเน้นให้ดูแลตัวเองนะคะ เอามาดูเรื่องของ ความรัก ความรักชาวราศีเมษ ความรักของคนโสด คนโสดก่อนนะคนโสดชาวราศีเมษ ในไพ่10เหรียญคนโสดบอกเลยช่วงนี้คุณแฮปปี้คุณมีความสุขคุณมีเงินทองใช้ ขอเพียงคุณปรับเปลี่ยนตัวเองแล้วก็ก้าวข้ามผ่านความรู้สึกเดิมๆ บางคนรู้สึกเศร้า บางคนคิดว่าความรักไม่สมหวังนะคะคุณต้องก้าวผ่านจุดนั้นให้ได้แล้วปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นกับคุณ คนโสดนะคะคุณต้องก้าวข้ามผ่านสิ่งนั้นให้ได้ ก้าวข้ามผ่านสิ่งนั้นให้ได้แล้วปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นกับคุณ นะคะ Magician ขึ้นมาในเรื่องของความรักนะ ในเรื่องของความรักนะ บอกเลย นะ โอเคมาดู สำหรับท่านที่ มีคนคุยคนที่มีคนคุยสถานะไม่ชัดเจนนะความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนนะเป็นอย่างไรบ้าง คนที่มีคนคุยราศีเมษนะ คนที่มีคนคุยช่วงนี้บอกเลย เรื่องงานของคุณ คนคุยนะคุณเน้นไปเรื่องงาน คุณปล่อยให้ เป็นความ กงล้อแห่งโชคชะตานำพา กงล้อแห่งโชคชะตานำพานะคะ แล้วก็ ผ่านความอดทนอดกลั้น แข็งแกร่งนะคะ ในเรื่องของความรักบอกเลย บางทีความรักคุณก็ปล่อยแบบให้เป็นไปตาม แล้วแต่โชควาสนาพาไปอะนะคะ คนที่คุณคุยอยู่นะ เขาก็ดูเหมือน รักคุณอะ เขาดูเหมือนรักคุณแหละ เขาดูเหมือนรักนะ ไพ่ The Lover ขึ้นนะคะ แต่เขาก็ยังมีพันธะ มีภาระ มีเรื่องให้จัดการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน เรื่อง งานนะคะ แล้วก็พันธะภาระต่างๆนะคะ เขาก็ยัง ขออภัย ปวดขา อ่ะ โอเค นะคะ เขาก็ยัง มีภาระ มีพันธะ แล้วก็ต้องสู้ ยังต้องสู้ ยังต้องดิ้นรนกันต่อไปนะคะ ในเรื่องของความรักก็เลยเหมือนกับว่า ตัวคุณก็เลยเหมือนกับว่า โอเค คุณมีคนคุยแหละ แต่คนคุยเขาก็ยังไม่สามารถที่จะช่วยอะไรคุณได้ เพราะว่าเขาก็ยังมีพันธะมีภาระเขาอยู่นะคะ คุณก็เลยปล่อยให้เป็นไปตาม โชควาสนากงล้อแห่งโชคชะตา แล้วก็มีไพ่ไฮโรแฟนขึ้นมา ไพ่บอกว่า ก็ไปไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูนะคะ เนาะ ไปไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ให้พร นั้นจงดลบันดาลให้คุณและเขาเป็นคู่กัน ถ้าเป็นคู่กันจริงๆ อะไรประมาณนี้นะคะ โอเค สำหรับคนคุยนะ มาดูสำหรับท่านที่มีคู่ ท่านที่มีคู่ชาวราศีเมษนะ คนมีคู่ชาวราศีเมษเป็นอย่างไรบ้าง <laughs> ช่วงนี้ก็ ปล่อยไป เวลาจะเยียวยาทุกสิ่งอย่าง <laughs> นะคะ คนมีคู่นะคะ คนมีคู่จะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ นะ จะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ แต่เรื่องงานเรื่องเงินโอเค คุณแฮปปี้มีความสุขดี นะคะ คู่ของคุณเขาก็ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยจา นิ่งๆ ลังเล แต่เป็นคนที่ใจดีช่วยเหลือคุณ ขยันทำงาน นะคะ แล้วก็ รู้จักการบริหารจัดการเรื่องเงิน ไพ่สุดท้ายก็คือช่วงนี้ก็คือสำหรับคนมีคู่แฮปปี้ไหมแฮปปี้นะคะ มีความสุข ก็มีความสุขดี แต่คุณอาจจะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ อาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านก็ได้ ความคิดเห็นไม่ตรงกันก็ได้ แต่คุณจะมี คุณจะโชคดีตรงที่คู่ของคุณเขาไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยมีปากมีเสียง นะคะ และเป็นคนจิตใจดีคอยช่วยเหลือคุณนี่แหละนะคะสำหรับคนมีคู่นะ ขยันทำงานเก็บเงินนะคะ ขยันทำงานเก็บเงิน โอเค นี่คือสิ่งที่ไพ่บอกของชาวราศีเมษนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าไพ่โชคดีมีสุขจะแนะนำอะไร ขอหนึ่งใบ ได้ใบนี้แหละ เปิดให้แล้ว <laughs> นะคะ ไพ่โชคดีมีสุขบอกว่า ให้ระวังนะคะ ให้ระวัง คนแบบ เข้ามาหาคุณโดยที่แบบไม่จริงใจ ไม่ซื่อสัตย์ไม่จริงใจเห็นหน้า รู้จัก รู้หน้าไม่รู้ใจประมาณนี้นะคะ จับมือกันแต่ว่ามือที่เขาจับนั้นเป็นมือที่ สกปรก <laughs> แฝงด้วยความในนะคะ ไม่ได้บริสุทธิ์ใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หมายถึงว่าให้ระวังคนพวกนี้จะเข้ามาหาคุณโดยที่แบบบางคนอาจจะเข้ามาหาผลประโยชน์ บางคนเข้ามาแล้วไม่ซื่อสัตย์ไม่จริงใจนะคะ บางคนเข้ามาเพื่อ อยากได้อะไรจากคุณสักอย่างนะคะเนาะบางทีเรารู้สึกว่ารู้หน้าไม่รู้ใจอะนะคะ ให้ระวังคนพวกนี้ให้ดีนะ นี่คือของชาวราศีเมษนะ ในเดือน มีนาคมนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับชาวราศีเมษนะคะ คุณเป็น ราชินีแห่งราตรีนะคะ ในเดือนนี้นะคะ ขอบคุณเลยค่ะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ